ครัวยายช่วยชวนชิม หมาล่ากองกอย ที่ชายป่ายามค่ำคืนมันเป็นเวลาที่ผีกองกอยออกหากิน ซึ่งมันก็ได้กระโดดไล่จับสัตว์ขนาดเล็กไปเรื่อย จนมันได้กลิ่นเศษเนื้อที่ยายช่วยได้นำมาวางใส่หลุมกับดักไว้ พอมันกระโดดลงไปเท่านั้นแหละ
เสร็จกูแล้วมากองกอย
โดนเสียบจึกเป็นรูพรุน แล้วยายช่วยแกก็หยิบมีดอิโต้ที่เหน็บมา เอามาสับร่างของกองกอย แล้วแกก็บรรจงหยิบชิ้นเนื้อกองกอยอย่างตั้งใจ เอาใส่ตะกร้า จากนั้นเมื่อกลับถึงบ้าน ยายช่วยแกก็ใช้ไม้แหลมยาวนำมาเสียบกับชิ้นส่วนของกองกอย ทั้งขาและแขน แล้วแกก็เอามันมาย่างกับไฟจนเป็นสีเหลืองเกือบจะสุก ยายช่วยหยิบผงหมาล่ามาโรยจนทั่วพร้อมกับท่องคาถากำกับว่า
ล่ากองกอยอร่อยอร่อยกอยกอง โอมมาล่ากองกอยอร่อย
โอมหมาล่ากองกอยอร่อยอร่อยก้อยกอง
อร่อยกอยกอง
ทันใดนั้น ไอ้น้อยมันก็เข้ามาขอหมาล่าจากยายช่วย ซึ่งแกก็ไม่หวง แต่แกบอกว่าระวังมันจะดีดนะ เพราะของมันแรง ซึ่งไอ้น้อยมันก็กระโดดโลดเต้น แถมทำเสียงล้อเลียนก้อยก้อย แต่เพียงครู่เดียว ดวงตาของไอ้น้อยมันก็กลายเป็นสีแดง เมื่อพลังพิเศษจากเนื้อกองกอยเริ่มออกฤทธิ์ ไอ้น้อยกระโดดขึ้นไปบนหลังคาบ้านยายช่วย มันยังกระโดดขึ้นไปบนต้นไม้อีก โอ้ อภินิหารขาติดสปริง กองกอย Power Jump
อยากกระโดดสูงบ้างไหมล่ะ กินเนื้อกองกอยสิ มาหายาย เดี๋ยวยายทำให้กิน
จะอาหารไทยรสแซ่บหรืออาหารชาติไหนก็ฟินได้ เมื่อมีเครื่องดื่มรสเลิศอย่างโอกุระมัทฉะ ผงชาเขียวมัทฉะญี่ปุ่นแท้เกรดพรีเมียมจากเทนจู เมนูโปรดของพี่เคนะเหรอ ก็นี่ไง มัทฉะน้ำมะพร้าว สั่งเลย จิ้มที่ตะกร้านะ